ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะจ้าเนาะ เฮาก็ตื่นขึ้น นี่ก็ 6 โมงแล้วล่ะ แต่ว่าหั่น มาถ่ายให้เบิ่งว่าเฮ็ดหยังนะ เมื่อวานนี่ โอ้ย อันบุกป่าฝ่าดงไป ทำความสะอาดหลังบ้านพี่น้อง ที่มันเป็นป่านะ เฮาขยายออกไปอีกได้พี่น้อง ปกติมันสิอยู่แค่ต้นแอปเปิลนี่แม่นบ่ บัดนี้ข่อยม้างออกนะ นี่เห็นบ่ ม้างออก ตะกี้อยู่อันดำๆนั่นเนาะ ม้างออกให้มันกว้างเข้าไปอีกพุ้นน่ะ เห็นบ่ ล้อมเข้าไปอีก อ้อมเข้าไปอีก ขยายออกไปอีกให้มันกว้างๆนะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิจัดการเผาขยะซุมมื้อนี้ งานหลายค่ะพี่น้อง นี่ แต่ว่ามันไปบ่ฮอดดอกพี่น้อง อันถ้าสิอ้อมไปสุดปู๊น ข่อยสิค่อยๆเฮ็ดเอา เฮ็ดค่อยๆได้อยู่พุ้นน่ะ แดนมันหม่องพุ้น หม่องสีขาวๆมาๆพุ้นพี่น้อง ข่อยสิเฮ็ดเบิดอยู่ติ ข่อยก็เฮ็ดไปบ่เบิดเนาะ นี่ล่ะ มันก็สิไปจั่งซี้ล่ะ พุ้นน่ะ หม่องลุบๆ อันหม่องดำๆขาวๆพุ้น บ่อ้อมไปเบิดดอกเด้อพี่น้อง มันไปบ่ฮอด ไปตั้งแต่ว่าเอาช่วงที่ว่าเฮาสิไปหาเห็ดนี่นะ จักหน่อยข่อยก็สิหยับเข้าไปอีกได้อบัดพี่น้อง หยับเข้าไปในป่า เอ๊ะ แต่ว่า ถ้ามันยากก็สิบ่หยับดอก ก็สิเอาไว้แค่นี้ล่ะ บัดก็สิไปขยายด้านหน้าอยู่ มันฮกหลายพี่น้อง เพราะว่ามันมีต้นไม้ใหญ่ล้มอยู่ข้างในนั่น ได้แค่นี้ก็สิดีแล้วล่ะ เพราะว่าให้บักจอดมันมีพื้นที่กว้างขึ้นน่ะนะ ไคแน่ อันเมื่อวานนี่ ซ้อมยิงปืน ยิงกันเรื่อยนั่นแหละพี่น้อง ยิงปืนกับพ่อใหญ่ม่วน เจ็บแขนเบิด เป้านิ่งเบิดไปหลายเป้า <laughs> มุนอาญะพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อันติดนำต้นไม้พุ้น ติดไป เอ้า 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 เต้นดังๆ ลูกข่อยเนี่ย เต้นดังๆ ลูกข่อยเนี่ย ลูกสันนี่เต้นดังๆ ออกมาฮอดพี้ละบัดนะ เออ นั่น เป้ายิงปืนข่อย ออกหลายย่างไปพุ้นน่ะ แล้วแต่ลูกปืนเตรียมอยู่ มันหกนำอันจังซี่นี่พี่น้องนี่ ข่อยตัดลงแม่นบ่ บัดนี้มันก็สิเป็นอาหัวอาหา ข่อยก็สิทยอยเผาหั่นนะพี่น้อง เออ นี่ล่ะงานข่อยเบิดมื้อเบิดเว็น ขยายออกมาเรื่อยๆเฮาก็ได้มีเวลาเฮ็ดเบิ่ง พอขยายไปแล้วเดี๋ยวก็สิได้พาย่างเบิ่งเรื่อยๆแหละพี่น้องพาย่างเบิ่งเข้าไปเรื่อยๆเนาะ อีกยังครึ่งหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็สิได้ประมาณ5 ไร่จากถนนมานี่เนาะ เลยบ้านเลยถนนมานี่ บัดนี้สิย่างอีกประมาณ6 ไร่ข้างในพุ่น <laughs> 5 ไร่6 ไร่ข้างในพูน เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเขาสิพาย่างเข้าไปเบิ่ง พาเขาเด้อ อันนี้อัน เป่ายิงปืนข่อย เห็นไหมสถานที่ใหม่เห็นไหม เห็นไหมลูกกว้างขึ้นเลยเห็นไหม พาลูกเข้าป่าแล้วบัดนี้ บักหลาอย่ารอดเด้อลูกเด้อ เฮ็ดบ่ทันได้ดีปานใดก็เฮ็ดผู้เดียวข่อยได้นี่พี่น้องเงิดบ่ บ่ได้ว่าให้เงิดดอกว่าแต่ว่าข่อยก็ อันพ่อใหญ่เงิดข่อยว่าเออเจ้าก็เฮ็ดดีแท้ซั่นว้ายเจ้าของบ่เฮ็ดเนาะเจ้าบ่เฮ็ดข่อยก็ต้องเฮ็ดตั่วเนาะ เบิ่งอันโอ้นั่นขอนนั่นขอนเห็ดข่อยตอนนั้นพี่น้องพุ่นน่ะขาวออกหลากอยู่ละ อันนั้นนอนเอกเลกอยู่นั่น เดี๋ยวข่อยสิย่างไป แต่ว่าข่อยรอดไปบ่ได้ว่าขอนเห็ดอัน เห็ดอันนั้น เห็ดหูหนูขาวพี่น้องพุ่นน่ะเต็มขอนอยู่พุ่นน่ะ นี่เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งนั่นมองลุบๆนั่นพี่น้องมื้อนี้ ไปจังได๋พุ่นน่ะพุ่นน่ะแดนข่อยอันมองอันสีขาวๆพุ่นน่ะด้านนั้นนั่น บัดนี้ก็จังซี่เนาะบัดนี้ก็ยิ่งยาวเข้าไปในป่าพูน ป่าเห็ดอันเขาเอิ้นหยังป่าเห็ดนางรมข่อยพุ่นน่ะข้างในพุ่นน่ะพี่น้อง นี่ล่ะงานใหญ่เลยนี่งานเยอะในป่านี่ นี่ต้องตัดต้นไม้ที่มันตายแล้วนี่บ่แม่นต้นไม้ผุๆเด้อพี่น้องต้นโอกเด้อพี่น้องเอ้ยแข็งคักแข็งแน่ พุ่นน่ะเข้าไปข้างในพุ่นน่ะ นี่ล่ะเนี่ยข่อยต้องกำจัดซุมมื้อนี้ก็สิใช้เลื่อยไฟฟ้าข่อยก็สิตัดไปพ่อใหญ่ไปเฮ็ดงานข่อยก็สิตัดผู้เดียวข่อยล่ะ จวดจวดไปผู้เดียวข้างใน พวกในต้นไม้ ล้มตายก็หลายหลายข้างในพุ่นโอ้ยอันนี้มันที่สูงนะพี่น้อง บัดนี้อัน ที่ด้านข้างเบิ่งติล่ะที่ด้านข้างเขาเจ้าไปข้างหม่องหันเนาะมันเป็นภูเขาน่ะพี่น้องเห็นบ่สูงๆกดโจดพุ่นน่ะภูเขานั่นน่ะ บัดนี้ก็ลุบอ่างหมางลงที่เขาเจ้าแล้วก็โน่นนี่ของข่อยนี่เป็นโน่นนี่ โน่นยาวคือภูเขานี่ครึ่งครึ่งไปเลย เพราะว่าอันเลยจากโน่นหม่องนี้แม่นบ่มันก็เป็นสนามกอล์ฟพี่น้อง หนึ่งสองสองที่แล้วก็เป็นสนามกอล์ฟเลยบัดนี้บรรยากาศดีดีฟังพุ่นพวกอันคนรวยผู้สูงอายุทั้งหลายเขาเจ้าไปนั่นเนาะ เขาเจ้าไปตีกอล์ฟแหม ข่อยเห็นนะ จักว่าอีหยัง บัดนี้เข้าไปข้างในบ่ ยามมื้อแลงมาพี่น้อง บ่แม่นหยังเด้ เขาเจ้ายิงปืน แบบว่าเฮือนไผเฮือนมันล่ะ ที่ไผที่มันนั่นล่ะพี่น้อง เขาก็ให้ยิงปืนได้นะพี่น้อง เออ ที่ไผที่มันเนาะ มันข่อยนี่ก็ <coughs> ยิงไปที่เจ้าแม่นบ่ 10 กว่าไร่นี่เจ้ายิงเข้าไปโลด เล็งไปด้านตรงนี่ล่ะ บ่ถืกผู้ใด เพราะว่าท้ายบ้านเฮานี่มันเป็นป่า ป่าเหมือนกับไม่มีคนอยู่น่ะ และแต่ว่าด้านข้างๆน่ะ มันก็จะเป็นล็อกไผล็อกมันนะพี่น้อง อันข้างเฮือนข่อย โอ้ย ที่บักใหญ่ บ้านหลังบักใหญ่ บ่แม่นสิ เขาเฮ็ดอันฟาร์มเฮ็ดอีหยังน่ะ ปลูกพืชปลูกผักนำหั้นนะ หลังบักใหญ่หนึ่ง บ่แม่นสิอันเป็นร้อยไร่พุ้นบ่พี่น้อง เขาเจ้าอยู่อะเนาะ บ่แม่นข่อยนะ บ่ละน้อยกว่าหมู่นี่ 10 กว่าไร่นี่ แต่ว่าซุมเขาเจ้าอยู่ด้านข้างนั่นบ่ เขาเจ้า โอ้ย เบิ่งติล่ะพี่น้องละ อันลุบๆหม่องหั้นเป็นตาเห็ดหลายหลาย ข่อยเห็นพ่อใหญ่บ่ให้ไป อันตราย อันตราย ไม่ให้ไป ว่าซั่น โอ้ย ก็ไปว่าเด็กน้อยเนาะพี่น้อง เออ ข่อยก็ไปตามประสาข่อยแหล้วเนาะ นี่นะหม่องเห็ดนี่ เห็นบ่นี่ หม่องลุ่มๆนี่เห็ดนี่ นี่ ที่ข่อยจะต้องไปจัดการว่าอัน ขยับไปสักหน่อยอีหยังหั้นนะ นี่ล่ะเป็นสิ่งที่ข่อยต้องเฮ็ดนี่พี่น้อง อ้อมฮั้วมานี่ อันนี้อ้อมฮั้วเฉพาะบักจอดน่ะพี่น้อง แต่ว่าโตข่อยต้องอ้อมเขตแดน <coughs> นั่นล่ะ พุ้นน่ะ หม่องขาวๆมาๆ พุ้นด้านกว้างมันน่ะเนาะ ด้านข้างน่ะ ต้องยิงยาวมาจากถนนพุ้นล่ะ ก็ลากมานี่ ไผล่ะสิอ้อมไปสุดได้หม่องทางน่ะ ข่อยก็มาอยู่สวนของข่อย แล้วให้เบิ่งว่าเมื่อวานข่อยเฮ็ดหยังหั้นนะ อ้อมเพราะว่าให้อันลูกเจ้าของย่างเล่นนะ ให้บักจอดมันย่างเล่นซื่อๆเด้พี่น้อง ให้มันกว้างขึ้น ให้มันบ่เบื่อ